ซึ่งปีนี้ทางแขวงการทางเนี่ยก็มีการเปิดมอเตอร์เวย์มากกว่าเดิมนะเพิ่มครับเดิม 36 กิโลเมตร ตอนนี้เพิ่มมาอีก 28 ก็เป็น 64 กิโลเมตรยาวขึ้น ซึ่งเราก็ต้องระดมกำลังในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวก ปีนี้ดูแล้วก็ทางรัฐบาลเปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับเริ่มเข้ามาผมเชื่อว่าปริมาณรถน่าจะมากกว่าปีใหม่นะครับที่จะขึ้นมาทางอีสานบ้านเราครับมาตรการเชิงลึกเราเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการระดมกวาดล้างนะครับแล้วก็เรามีการตั้งจุดตรวจในการบริการพี่น้องประชาชน แล้วก็สุ่มตรวจดูคนที่ลักษณะที่จะเป็นมิจฉาชีพเพื่อในการป้องปรามนะครับเพื่อให้เกิดเหตุถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเราก็สามารถเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีครับในสภาพนะตำรวจห้ามลาอยู่นะครับปัจจุบันงานนี้เนี่ยเฉพาะโคราชสีมาก็ประมาณ 6,000 ครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ก็รวมภาค3เนี่ยเราใช้กำลังเต็มอัตราภาค3เนี่ยมีกำลังทั้งหมด 19,000 นายก็ใช้หมดไม่มีการให้ลาก็ยกเว้นผู้ใดป่วยท่านเองเพราะนั้นก็ไปดูทุกที่ที่มีการจัดงานแล้วก็ต้องระวังภัยตั้งแต่ตักเตือนประชาชนในเรื่องของระวังโควิดป้องกันอาชญากรรมเรื่องการถูกหลอกถูกละเมิดต่างๆเราตำรวจไปดูแลบางทีแปะแป้งเนี่ยไปโดนแก้มโดนอะไรเข้าข่ายอนาจารหรือไม่ผู้เสียหายก็มีการร้องเรียนเนี่ยเราก็พร้อมการตั้งท้ายกระบะมันก็หวาดเสียวอยู่แล้วผมว่าตรงนี้ยังไงก็ทำไม่ได้ซึ่งมาตรการก็คงดำเนินการเหมือนเดิมเราทำเนี่ยเพราะว่าป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดกับพี่น้องประชาชนเราเป็นห่วงปีใหม่ที่ผ่านมาปัญหาไม่มีทุกหน่วยลงไปบริหารเหตุการณ์เรื่องรถติดมีการบล็อกรถเอาเส้นนี้ไปก่อนเนี่ยมีการบริหารซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับคำชมจนพื้นที่ของอีสานตอนล่างเนี่ยก็ได้รางวัลอันดับ2เลยหนึ่งการลดอุบัติเหตุนะครับผู้เสียชีวิตลดน้อยลงนะครับแล้วก็การจราจรไม่มีชาวบ้านร้องเรียนว่าตรงไหนติดขัดน้อยมากครับที่จะติดขัดเจ้าที่ตำรวจแล้วก็อำนวยความสะดวกตลอดนะครับ